เฮ้ยหน่วยงานรัฐนี่ไม่ยุติธรรมเลย ยื่นขอเอกสารตั้งนานไม่ยอมออกให้สักที
อย่ามาว่าอย่างนั้นเลยนะ ฉันก็ทำตามขั้นตอนระเบียบชัดเจน ใครๆก็ต้องรอเหมือนกัน
เอ้าแต่บางคนกลับได้ก่อนทั้งที่ยื่นทีหลังแบบนี้จะเรียกว่าเป็นธรรมได้ยังไง
ใจเย็นนะครับ หากท่านเห็นว่าเจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจไม่เป็นธรรม หรือปฏิบัติไม่ถูกต้อง สามารถใช้ช่องทางผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และเสนอแนวทางแก้ไขให้เกิดความยุติธรรมกับทุกฝ่ายได้ ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาในรายการผู้ตรวจการแผ่นดินพบประชาชนดำเนินรายการโดยนันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการผู้ตรวจการแผ่นดินพบประชาชนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินเฮรันรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งกับเรื่องราวของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะและก็มีกรณีศึกษาเรื่องร้องเรียนที่เราจะนำมาฝากกันค่ะดิฉันนันประภัสเฉลิมสินเฮรันนะคะก็จะนำเรื่องราวต่างๆนี้มานำเสนอกับรายการของเราผ่านช่องทางของวิทยุรัฐสภาทั้งระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รวมไปถึงการฟังออนไลน์ที่ ที พี channels ดอท โอ อาร์ จี และแอปพลิเคชันของเรา ที พี Channels นะคะและวันนี้อยู่กับวิทยากรค่ะได้รับเกียรติจากนิติกรปฏิบัติการจากสำนักกฎหมายและคดีของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินคุณนุชเนศสันติอภิรมย์อยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรื่องที่เราหยิบยกมาคุยกันจะเป็นกรณีศึกษาเรื่องร้องเรียนนะคะซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์แต่รายละเอียดของเรื่องนี้แล้วก็เรื่องที่คนเขามาร้องเรียนเนี่ยประมาณไหนยังไงคะ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะคะซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินหรือว่าเคยได้พบกันมาอยู่แล้วนะคะไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะแต่ก็อาจจะยังเกิดความสงสัยอยู่ว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการเวนคืนคืออะไรนะคะซึ่งวันนี้ค่ะการเวนคืนนะคะก็คือการที่รัฐค่ะใช้อำนาจบังคับเรียกคืนทรัพย์สินนะคะโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ค่ะของบุคคลมาเป็นของรัฐโดยไม่สมัครใจนะคะเมื่อการเวนคืนดังกล่าวค่ะเกิดจากการที่รัฐเนี่ยใช้อำนาจบังคับเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ของบุคคลมาเป็นเจ้าของนะคะโดยไม่สมัครใจตรงนี้ค่ะซึ่งการกระทำดังกล่าวนะคะก็จะเกิดขึ้นได้เนี่ยเฉพาะกรณีที่รัฐมีความจำเป็นเท่านั้นนะคะและว่าความจำเป็นเนี่ยต้องเป็นการทำเพื่อประโยชน์สาธารณะนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็น มาสร้างรถไฟนะคะรถไฟฟ้าสนามบินสร้างทางหลวงสร้างถนนต่างๆหรือว่าแม้แต่สร้างสาธารณูปโภคอื่นๆนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะนอกจากที่จะเป็นมีความจำเป็นอย่างยิ่งแล้วเนี่ยก็ต้องมีกฎหมายให้อำนาจแก่รัฐไว้ด้วยนะคะซึ่ง จะรัฐเนี่ยจะใช้อำนาจตามอำเภอใจนะคะเข้าไปเวนคืนอสังหาริมทรัพย์จากที่ดินของบุคคลอื่นๆมาไม่ได้นั่นเองค่ะและก็ตรงนี้นะคะก็จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขค่ะที่ว่ารัฐเนี่ยจะต้องเยียวยาความเสียหายนะคะที่เกิดขึ้นให้แก่เจ้าของทรัพย์สินนั้นนะคะโดยการใช้ชดใช้ค่าทดแทนที่เป็นธรรมนะคะเพราะว่าบุคคลคนนี้ที่เขาถูกเวนคืนมาเนี่ยเขาก็ถูกจำกัดสิทธิ์ไปแล้วแล้วก็รับภาระเกินสมควรไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการชดใช้ค่าทดแทนที่เป็นธรรมก็เลยเป็นสิ่งที่รัฐจะต้องกระทำแล้วก็เพื่อเยียวยาความเสียหายด้วยค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นเวลาที่จะต้องมีการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของภาครัฐน่ะนะคะ ก็จะมีการเวนคืนบ้านเรือนบริเวณพื้นที่บางทีอาจจะเป็นที่เปล่าบางทีเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ้านที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้น คนที่โดนเวนคืนเนี่ยบางที ปรับตัวได้ยากเหมือนกันนะ ก็ก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างจะค่อนข้างจะลำบากใจในการที่เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนที่อยู่ หรือต้องหาที่อยู่ใหม่เงี้ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็อาจจะต้องได้รับการเยียวยาที่เรียกว่าเป็นธรรมจริงๆ คราวนี้เรามาทราบในเรื่องของหลักการกันนิดนึงว่าการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะ มีการปรากฏขึ้นในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับไหนแล้วก็หลักการของการเวนคืนนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะก็คือการเวนคืนเนี่ยจะต้องมีกฎหมายให้อำนาจไว้นะคะซึ่งในหลักการของการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์อะค่ะปรากฏขึ้นครั้งแรกค่ะในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะคะในมาตรา สามสิบสี่ วรรค สาม และก็วรรค สี่ นะคะโดยหลักการในการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะคะก็คือจะต้องระบุค่ะว่าการเวนคืนเนี่ย มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะคะแล้วก็จะต้องมีการกำหนดค่าชดใช้ที่เป็นธรรมเอาไว้ให้กับบุคคลที่จะถูก เวนคืนอสังหาริมทรัพย์นั้นด้วยนะคะซึ่งหลักการดังกล่าวค่ะได้บัญญัติเรื่อยๆมานะคะในรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับนะคะจนมาในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะในมาตรา สามสิบสาม วรรค ห้า ค่ะซึ่งหลักการดังกล่าวก็ได้มีการเพิ่มเติมหลักการนะคะเมื่อกี้ก็คือจะต้องมีการกำหนดเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการเวียนคืนนะคะซึ่งนอกจากนี้ค่ะนอกจากการกำหนดวัตถุประสงค์ในการเวียนคืนแล้วนะคะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะได้กำหนดเพิ่มเติมเข้ามานะคะก็คือจะต้องกำหนดระยะเวลาในการเข้าใช้อสังหาริมทรัพย์ที่เวียนคืนมาด้วยนะคะซึ่งหากรัฐค่ะไม่ได้ใช้ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะก็คือจะต้องมีการคืนทรัพย์นั้นนะคะให้แก่เจ้าของเดิมหรือก็ทายาทนั่นเองค่ะแล้วต่อมาค่ะหลักการรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยก็คือได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะจนมาในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะหลักการดังกล่าวที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็จะถูกบัญญัติเอาไว้นะคะในมาตรา สิบเก้า ส่วนในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตรงนี้หลักการดังกล่าวนะคะ ก็จะบัญญัติเอาไว้ในมาตรา สี่สิบสอง นั่นเองค่ะ จนมาถึงในปัจจุบันนะคะ หลักการดังกล่าวก็ยังคงได้ สืบทอดและก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งหลักการดังกล่าวนะคะ ก็คือได้บัญญัติเอาไว้นะคะ ในมาตรา สามสิบเจ็ด โดยมาตรานี้นะคะ มีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ในทรัพย์สิน และก็การสืบมรดก ส่วนหลักการที่ว่านะคะ ก็คือการกำหนดวัตถุประสงค์แห่งการเวนคืน การกำหนดระยะเวลาการเข้าใช้ไว้ถ้ามิได้ใช้ภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ หรือเหลือจากการใช้ประโยชน์นะคะ และเจ้าของเดิมหรือทายาทประสงค์จะได้คืน ก็จะต้องคืนให้แก่เจ้าของเดิมหรือทายาทนะคะ หลักการดังกล่าวตรงนี้ก็จะบัญญัติไว้ในมาตรา สามสิบเจ็ด วรรค ห้า นั่นเองค่ะ ซึ่งหลักการที่บัญญัติเพิ่มเข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็เพื่อที่จะรับรองและก็คุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลนั่นเองนะคะ เพื่อให้รัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้อำนาจตามอำเภอใจของตนเองได้นะคะในรวมไปถึงการเวนคืนเนี่ยเป็นการจำกัดสิทธิ์อย่างหนึ่งของบุคคลนะคะ ดังนั้นรัฐเนี่ยก็ต้องให้ ต้องมีอำนาจตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะ การเวนคืนค่ะ ก็ต้องกระทำเท่าที่จำเป็นนะคะ ได้สัดส่วนพอเหมาะพอควรค่ะ แก่กรณีนะคะ เพื่อให้การจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยคุ้มครองไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ คือเรื่องนี้นี่มันก็กระทบเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนาะไม่อันนี้สิทธิมนุษยชนเนี่ยมันอาจจะเป็นปัจเจกของแต่ละคน แต่อันนี้มันมีกระทบในเรื่องของสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายคำนี้ด้วยว่าสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิมนุษยชนของคนเราด้วยหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ ส่วนสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลนะคะ ก็คือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ ที่นานาชาติเนี่ยเขาให้การยอมรับรวมไปถึงได้กำหนดเอาไว้ค่ะ ในปฏิญญาสากลค่ะ ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งองค์การสหประชาชาตินะคะ โดยหลักการนี้ก็คือได้กำหนดเอาไว้ในข้อที่ สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งกำหนดไว้ว่ามนุษย์ทุกคนค่ะชอบที่จะ มีสิทธิในทรัพย์สินเป็นของตัวเอง หรือที่เป็นเจ้าของร่วมกับผู้อื่น และต้องไม่ถูกริบละเมิดสิทธินั้นไปจากตนนั่นเองค่ะ ซึ่งหลักการดังกล่าวนะคะ ก็ประเทศไทยก็ได้นำสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลนะคะ มารับรองไว้ในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับแรกเลยก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะคะ ก็คือ สิทธิในทรัพย์สินเนี่ยก็คือบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้สิทธิในทรัพย์สินของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามทรัพย์คืนการดูแลทรัพย์หรือการป้องกันไม่ให้บุคคลอื่น มา บุกรุกมาทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์นั่นเองนะคะแต่ในส่วนของสิทธิในสิทธิในทรัพย์สินตรงนี้ค่ะมันเป็นสิทธิที่ไม่สมบูรณ์ค่ะเพราะว่าจะเป็นสิทธิในเชิงของสังคมเศรษฐกิจก็คือที่ได้กล่าวไปก็คือบุคคลแต่ละบุคคลสามารถที่จะอ้างถึงสิทธินั้นได้นะคะแต่ในเรื่องของการเวียนคืนก็คือเกี่ยวกับที่เกี่ยวกับรัฐค่ะที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยการใช้อำนาจตามกฎหมายตรงนี้ค่ะก็ได้บัญญัติเอาไว้เพื่อให้รัฐเนี่ยสามารถที่จะนำที่ดินไปใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะก็คือให้ทุกคนในประเทศนั้นๆนะคะสามารถที่จะเข้าใช้สอยได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของกฎหมายนะคะ ที่เราออกมาเป็นกฎหมายเวนคืนอสังหาริมทรัพย์นะคะ อันนี้มีลักษณะยังไงคะ
ค่ะสำหรับในตัวกฎหมายของการเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์นะคะอย่างที่บอกไปว่า รัฐเนี่ยจะเข้าไปเวียนคืนได้ก็ต้องมีกฎหมายให้อำนาจไว้ซึ่งนอกจากที่รัฐธรรมนูญจะเขียนหลักการไว้กว้างๆแล้วนั่นเองนะคะก็คือรัฐเนี่ยต้องมีกฎหมายเพิ่มเติมเข้ามานะคะซึ่งกฎหมายตัวแรกนะคะก็คือกฎหมายเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์ซึ่งจะเป็นกฎหมายกลางค่ะว่าด้วยการเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์ซึ่งกฎหมายกลางตรงนี้ค่ะจะบัญญัติเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการกำหนดเขตที่ดินการที่จะให้รัฐเนี่ย เข้าไปสำรวจที่ดินรวมไปถึงการที่จะกำหนดพระราชบัญญัติที่จะให้กรรมสิทธิ์ของที่ดินเนี่ยตกเป็นของรัฐรวมไปถึง การ เกี่ยวกับเงินค่าทดแทนหรือว่าเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะโดยหลักการดังกล่าวนะคะเมื่อรัฐเนี่ยจะเข้าไปสำรวจที่ดินไม่ว่าจะที่ใดก็ตามที่รัฐเห็นว่าที่ดินตรงนี้ค่ะจะนำไปใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะรัฐเนี่ยก็จะออกพระราชกฤษฎีกาค่ะเพื่อกำหนดเขตที่ดินฉบับหนึ่งซึ่งพระราชกฤษฎีกาค่ะใช้เพื่อวัตถุประสงค์ก็คือให้รัฐสามารถที่จะเข้าไปสำรวจพื้นที่นั้นได้ก็อาจจะยกตัวอย่างละกันนะคะก็อย่างเช่นพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่เวนคืนในท้องที่เขตบางซื่อเขตดุสิตเขตพระนครเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเขตสัมพันธวงศ์เขตธนบุรีเขตคลองสายเขตจอมทองเขตราชบูรณะเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครและอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นค่ะอันนี้ก็คือเป็น พระราชกฤษฎีกาซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยพระราชกฤษฎีกาตัวนี้นะคะก็คือจะมีชื่อที่เกี่ยวกับที่ดินที่รัฐจะเข้าไปสำรวจนั่นเองค่ะซึ่งนะคะเมื่อมีการสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรัฐเห็นว่าจะอาจที่ดินตรงไหนบ้างที่จะใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะรัฐก็จะออกพระราชบัญญัติเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์ค่ะในท้องที่หนึ่งโดยเฉพาะนะคะ โดย พระราชบัญญัติเวียนคืนฉบับนี้ค่ะจะบัญญัติไว้ไม่กี่มาตราเท่านั้นเองนะคะเพียงเพื่อให้ ทุกคนได้ทราบนะคะว่าที่ดินที่จะเวียนคืนเนี่ยแปลงใดบ้างที่จะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐนั่นเองนะคะซึ่งพระราชบัญญัติฉบับนี้เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติเวียนคืนเฉพาะที่นั่นเองนะคะก็ขอยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะก็คือพระราชบัญญัติเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์ในท้องที่ตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทพ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ เมื่อมีการสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการออกพระราชบัญญัติขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ที่ดินที่เวนคืนค่ะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะแต่ละยุคแต่ละสมัยรัฐธรรมนูญก็มีการมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ รวมไปถึงพระราชบัญญัติเวียนคืนเฉพาะที่ก็ได้มีการ พัฒนารวมไปถึงเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการกำหนด แบบอย่างต่างๆที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินั้นๆนะคะ ซึ่งจากการที่มีความแตกต่างและก็การเปลี่ยนแปลงในลักษณะตรงนี้ค่ะนำมาซึ่งเรื่องร้องเรียนค่ะ ซึ่งผู้ร้องเรียนค่ะ ได้มีการยื่นเรื่องนะคะ มาที่สำนักงานผู้ตรวจที่ผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ โดยขอให้พิจารณาวินิจฉัยค่ะ เสนอเรื่องพร้อมด้วยความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยสามสิบเอ็ด อนุหนึ่ง ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญค่ะ ว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบสาม อนุหนึ่งนะคะ ซึ่ง ก็คือเป็นการยื่นเข้ามาเพื่อให้ตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็คือเป็นหนึ่งในหน้าอำนาจและก็หน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินนั่นเองนะคะ โดยผู้ร้องเรียนค่ะ ได้ยื่นเข้ามานะคะ ก็คือเป็นกรณีของพระราชบัญญัติเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ในท้องที่อำเภอพุนพิน อำเภอท่าขนอน กิ่งอำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองพังงาค่ะ อำเภอท้ายเหมือง อำเภอทับปุด อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา และอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ เพื่อสร้างทางรถไฟ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เดี๋ยวพระราชขออนุญาตเรียกพระราชบัญญัติฉบับนี้ว่าเป็นพระราชบัญญัติเวียนคืนเฉพาะละกันนะคะ ซึ่งผู้ร้องเรียนค่ะ ได้ยื่นเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามานะคะ โดยผู้ร้องเรียนนะคะ เห็นว่าพระราชบัญญัติเวียนคืนเฉพาะแห่งที่ฉบับนี้ค่ะ ได้กำหนดเพียงวัตถุประสงค์เท่านั้นก็คือเพื่อนำไปใช้ในเกี่ยวกับการรถไฟ แต่ไม่ได้ระบุเกี่ยวกับระยะเวลาการเข้าใช้ไว้เลย ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ล่วงลงมา ล่วงเลยมาเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้รัฐเนี่ยค่ะนำที่ดินแปลงตรงนั้นหรือที่เกี่ยวข้องนะคะนำไปใช้เกี่ยวกับประโยชน์อย่างอื่นนั่นเองนะคะ ผู้ร้องเรียนก็เลยยื่นเข้ามาเพื่อให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ ตรวจสอบความชอบค่ะว่าพระราชบัญญัติเวียนคืนเฉพาะดังกล่าวนะคะ มีลักษณะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้า และมาตรา สามสิบเจ็ด วรรค ห้า หรือไม่นั่นเองค่ะ ซึ่งจากหลักดังกล่าวข้างต้นนะคะ ที่ได้กล่าวไป รวมไปถึงพระราชบัญญัติเวียนคืนเฉพาะดังกล่าวที่โรงเรียนได้ร้องเรียนเข้ามานะคะ ออกโดยอาศัยอำนาจค่ะ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ด ซึ่งขณะนั้นนะคะก็จะเป็นออกโดยรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ซึ่งขณะนั้นนะคะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ ได้บัญญัติไว้เพียงเกี่ยวกับสิทธิในทรัพย์สินเท่านั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ ที่ได้กล่าวไปข้างต้น รัฐธรรมนูญฉบับแรกที่เกี่ยวกับที่บัญญัติเกี่ยวกับการเรื่องการเวนคืนไว้ค่ะ จะกำหนดไว้ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง แต่ขณะ พระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ ได้ออกมาก็คือตั้งแต่รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะ ระบุเกี่ยวกับสิทธิในทรัพย์สินเท่านั้น ไม่ได้ปรากฏเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ในการเวียนคืนเอาไว้รวมถึงกำหนดระยะเวลาการเข้าใช้ไว้เลยนะคะ และต่อมาค่ะ ทั้งพระราชบัญญัติเวียนคืนอสังหาริมทรัพย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมไปถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้มีการยกเลิกไปแล้วก็ตามนะคะล่วงจนล่วงมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ก็คือในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งได้วางหลักการเอาไว้อย่างที่ทราบไปก็คือจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์แห่งการเวียนคืนรวมไปถึงการกำหนดระยะเวลาการเข้าใช้ให้ชัดแจ้งค่ะ ซึ่งหากไม่ได้ใช้ประโยชน์เพื่อการนั้นนะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนด หรือมีอสังหาริมทรัพย์เหลือจากการใช้ค่ะ และเจ้าของเดิมหรือทายาทประสงค์จะได้คืน ได้คืนแก่เจ้าของเดิมหรือทายาทเพื่อรองรับสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลนั้นเพิ่มขึ้นนั่นเอง ตามที่ได้กล่าวไปก็คือตามมาตรา สามสิบเจ็ด วรรค ห้า นั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พระราชบัญญัติเวียนคืนเฉพาะที่ที่โรงเรียนได้ยื่นเรื่องเข้ามานะคะ เป็นกฎหมายที่ใช้บังคับก่อนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่มมีการวางหลักการเกี่ยวกับการกำหนดระยะเวลาการเข้าใช้เอาไว้นะคะ แต่รัฐธรรมนูญก่อนหน้านั้นไม่ได้กำหนดเกี่ยวกับหลักการเกี่ยวกับ การกำหนดระยะเวลาการเข้าใช้ไว้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ กฎหมายที่ได้บัญญัติ ไว้ก่อนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ให้ถือว่านะคะอสังหาริมทรัพย์นั้น ที่ได้จากการเวียนคืนนะคะย่อมตกเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐโดยเด็ดขาดซึ่งหมายความว่าอะไรนะคะ หมายความว่าเมื่อกรรมสิทธิ์ตกเป็นของรัฐโดยเด็ดขาดนะคะ สภาพอสังหาริมทรัพย์ในปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้เพื่อประโยชน์หรือกิจการของรัฐรวมไปถึงถือว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินค่ะ ตามมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสี่ แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ก็คือหมายความว่าประชาชนก็สามารถที่จะเข้าไปใช้สอยพื้นที่นั้นๆ หรือว่าเนี่ยจะเอาพื้นที่ตรงนั้นไปใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือว่าระยะเวลานั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วคราวนี้คือถ้าสมมุติว่าเรา เรามีการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์เรียบร้อยแล้วถ้ารัฐไม่ไปใช้ที่ดินภายในระยะเวลาที่กำหนดมันมีผลด้วยหรือเปล่าคะ
คือถ้ารัฐเนี่ย
เราต้องต้องคือถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ไม่ไปใช้ในเวลาที่กำหนดมันจะกลับคืนไปสู่เจ้าของเดิมไหม
คือถ้าถ้าเป็นตามกรณีเรื่องโรงเรียนก็คือเป็นพระราชบัญญัติที่กำหนดก่อนพุทธรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ค่ะ ก็คือกรรมสิทธิ์ตกเป็นของรัฐโดยเด็ดขาดแต่หากว่ามาเมื่อมาเป็นในของปัจจุบันนะคะซึ่งรัฐธรรมนูญได้กำหนดว่ารัฐจะต้องกำหนดระยะเวลาในการเข้าใช้ไว้ค่ะตรงนี้ค่ะจะถือว่าเมื่อรัฐได้เวนคืนอสังหาริมทรัพย์มาแล้วค่ะจะถือว่าทรัพย์เนี่ยยังไม่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐโดยเด็ดขาดหมายความว่าแม้ว่ารัฐเนี่ยจะไม่ใช้ภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือใช้ไม่ ใช้แค่บางพื้นที่หรือใช้แค่บางส่วนตรงนี้ค่ะเจ้าของเดิมหรือว่าทายาทค่ะก็มีสิทธิ์ที่จะ ประสงค์ที่จะขอคืนได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วยค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้พูดถึงช่องทางในการที่เราจะติดต่อกับทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะที่จำกันแม่นๆเลยเราประชาสัมพันธ์กันมาโดยตลอดเลยก็คือหนึ่งหกเจ็ดหกโทรฟรีทั่วประเทศแล้วเรามีช่องทางไหนอีกคะ
ค่ะนอกจากจะโทรฟรีหนึ่งหกเจ็ดหกแล้วก็อาจจะร้องเรียนได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานนะคะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ็ม บี ยู ดี เอส เอ็ม เอ เอ็น ดอท จี โอ ดอท พี เอช นะคะหรือว่าร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดินหรือว่าร้องทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการในการที่จะติดต่อกับทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเป็นความเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะแล้วก็บางทีมีคนที่เป็นคนกลางอธิบายให้ฟังหรือไกล่เกลี่ยเพื่อทำให้ความเข้าใจผิดนั้นคลางแคลงหายไปอ่ะมันก็ทำให้เราสามารถที่จะติดต่อกับหน่วยงานของรัฐด้วยความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นช่องทางในการที่จะติดต่อกับผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เวลาก็ใกล้หมดแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าติดตามรับฟังรายการของเราได้เป็นประจำค่ะทุกๆวันศุกร์ช่วงเวลา สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งหลังข่าวต้นชั่วโมงนะคะวันนี้วิทยากรของเราคุณนุชเนตรสันติอภิรมย์นะคะนิติกรจากสำนักกฎหมายและคดีของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินรวมถึงโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญเราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งชีวิตที่ฉันเกิดมาปรารถนามุ่งมั่นเอาไว้ ฉันจะใช้ชีวิตทำสิ่งที่ดีงาม เพื่อดูแลทุกทิศถิ่นไทยให้โปร่งใสมีความเที่ยงธรรม ก้าวข้ามความเหลื่อมล้ำทุกคนได้พึ่งพา เหมือนแสงสว่างส่องสะท้อนทั้งรัฐอาณา ส่งเสริมเติมความศรัทธา ให้แผ่นดินนี้งดงาม ตรวจทานการใช้อำนาจเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐไทย รวมมือประสานแก้ไข ด้วยหัวใจแห่งความเที่ยงธรรม สันติธรรมวิธี ใช้ความดีเป็นเครื่องชี้นำยึดโยงในหลักการแห่งความชอบธรรม เพื่อคนทั้งแผ่นดิน ได้เข้าถึงทุกร้อนปัญหาเก็บนำมาเยียวยาแก้ไข สร้างหมุดหมายบรรทัดฐานแห่งความดี ให้เทียมทันมีมาตรฐานระบบตรวจการที่โลกนั้นมี ให้สังคมไทยอยู่ดี เท่าเทียมทั่วหน้า เหมือนแสงสว่างส่องสะท้อนทั้งรัฐอาณา ส่งเสริมเติมความศรัทธา ให้แผ่นดินนี้งดงาม ตรวจทานการใช้อำนาจเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐไทย รวมมือประสานแก้ไข ด้วยหัวใจแห่งความเที่ยงธรรม สันติธรรมวิธี ใช้ความดีเป็นเครื่องชี้นำยึดโยงในหลักการแห่งความชอบธรรม เพื่อคนทั้งแผ่นดิน
ยาย
ตรวจทานการใช้อำนาจเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐไทย รวมมือประสานแก้ไข ด้วยหัวใจแห่งความเที่ยงธรรม สันติธรรมวิธี ใช้ความดีเป็นเครื่องชี้นำยึดโยงในหลักการแห่งความชอบธรรม เพื่อคนทั้งแผ่นดิน ภาคภูมิทำหน้าที่แห่งสำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดิน